ลมยางนิดนึง32ก็ได้ ข้างหน้าโอเคละเติมเฉพาะข้างหลังพอ ไหนเราก็เติมลมยางเขาละเดี๋ยวอุดหนุนกาแฟเขานิดนึงนะ จัดไหนดี ครับ เอาเอสเปรสโซ่ร้อนเพิ่มช็อตครับ
เรียบร้อยห้อง245 บาท รับ50มี Blue Card ไหมคะ
มีครับ
กดเบอร์ได้เลย คิวที่28ค่ะ
พักกินกาแฟสักนิดนึงก่อนนะ พักกินกาแฟ สักหน่อยนะแล้วค่อยเดินทางต่อครับ เดี๋ยวเราไปเที่ยว แถวแถวสวนผึ้งกันนะครับวันนี้ ไม่รู้ว่า จะได้ ไปเที่ยวตรงไหนนะเดี๋ยวค่อยตามไปเลาะๆดูเอาเองนะเพราะเราก็ไม่รู้ว่า ไม่มีเป้าหมายนะครับเพราะว่าเราก็ไม่แน่ใจว่าเขาจะเปิดให้เข้าหรือเปล่านะครับ ก็ขี่เลาะๆเที่ยวๆไปนะครับ แต่ว่าจะไปหาชมทะเลหมอกนะครับ เดี๋ยวกินกาแฟเสร็จก็เดี๋ยวเดินทางต่อแล้วครับ โอ้เมื่อกี้ผักมันหล่นลงมาจากท้ายรถปิกอัพไง เราจะทิ้งไว้อย่างนี้เหรอเนี่ยผักอะไรก็ไม่รู้ ดูดิ โห เป็นกระหล่ำนะ หมูกระหล่ำดอกถุงใหญ่โอ้ยตายตาย กระหล่ำดอกเลยนะโอ้ย ดูดิ มันหล่นลงมาจากปิกอัพไง เดี๋ยวเรามัดไปดีกว่า เขาคงไม่มาเก็บแล้วล่ะเขาคงไม่ เผื่อเอาไป ให้ใคร ที่เขาจะเอาไปใช้ต่อได้เอาไปทำอาหารได้นะ ดีกว่าทิ้งนะ เห็นมันหล่นลงมาก็เรียกไม่ทันแล้วปิกอัพอ่ะ โอ้ดิ โอ้ กระหล่ำผักกระหล่ำ โอ้ตรงนี้ก็หลายตังค์อยู่นะเนี่ย เดี๋ยวมัดก่อน เมื่อกี้เราก็เห็นนะรถ ปิกอัพ ขนผักอ่ะ เขาทำหล่นต่อหน้าต่อตาเลยกดถ่ายไม่ทันแล้วก็ รถเขาไวมากเลยไม่เห็นนะพอมันตกแล้วมันก็สไลด์ ลงมาข้างทางตรงนั้นน่ะที่เราไปเก็บมาเมื่อกี้ เดี๋ยว อันนี้ มาเสร็จแล้ว ก็ขอเจ้าของเขาเลยแล้วกันเนาะว่าดีกว่า ปล่อยให้มันทิ้งมันเสียเปล่าๆเราไปบริจาคให้ คิดว่าน่าจะให้ตชด.นะครับ เพราะว่าเราจะไป แถวๆตชด.พอดีเผื่อได้ใช้ เป็นทำอาหารเนาะ โอเค เดินทางต่อแล้วครับ เขาคงไม่ว่าเราหรอกเพราะว่ามันหล่นแล้วนะเขาคง เป็นไกด์อ่ะเขาไม่มาเก็บ ก็ไม่รู้ตัวด้วยไง โอเค ไปละ น้ำมันเหลือขีดเดียวนะ ตอนนี้พอดีมา ถึงปั๊มน้ำมันพอดีเลยเดี๋ยวเติม ให้เต็มถังไปเลยนะฮะ ออกจากกรุงเทพก็เต็มนะ เต็มขีดหมดขีดอะ ทุกขีด นี้วิ่งมาถึงตรงนี้ก็เหลือขีดหนึ่งพอดี เราเติมสักหน่อย ไม่หน่อยอะเติมเต็มถังแหละ เดี๋ยวเข้าช่องนี้ก่อน เติม95ครับเต็มถังเดี๋ยว จอดก่อน
ห้าเต็มไหมคะ
95เต็มถังครับ ว้าว130
131 บาทนะนี่ ว่าจุดสามมันปัดเป็นบาทเอง
เลย
ใช่ เที่ยวของปัดบาท
131 บาท
ซื้อมาจากสวนหรือว่าซื้อมาจากตลาด
<laughs> มันหล่นไงเขาทำหล่นไว้แล้วมันไกลเขาไม่เห็นนะมันหล่นแล้วมันสไลด์มาข้างทาง เดี๋ยวเอาไปบริจาคต่อ
แรกเป็นกูว่าซื้อแบบไหนทำไมเป็นแบบนี้
<laughs> กระหล่ำหล่นจากปิกอัพ แล้วเขาก็วิ่งเร็วแล้วก็
นี่เกิดรถคันหลังตามมาไม่เห็นนี่เนี่ย
ไม่เห็นเลยไม่มีใครเลยไง มันหล่นต่อหน้ารถผมแล้วก็มันก็สไลด์ลงข้างทางเลย <laughs> 131 บาท โอ เค เราเติมน้ำมันแล้วก็แวะเข้าห้องน้ำแป๊บหนึ่งแล้วก็เซเว่น ซื้อของนิดหน่อยนะฮะ โอ้ดูดิ เดี๋ยวเราบริจาคต่อนั่นแหละ ขอได้2อย่างนะ
ซาลาเปาค่ะ เม็ดไหมคะ
ไม่ครับ
58 บาทจ้ะมีสมาชิกไหมจ๊ะ
ไม่มีครับ
ของเว็บรอก่อนนะคะตามคิวนะคะ
สองอย่างพอ ให้กินตอนเช้า ตอนเย็นด้วยไส้กรอก ซื้อข้าวมา2 ถุง เอาไป ให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจตระเวนชายแดนนะครับ เดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายตรงนี้นะครับเลี้ยวซ้าย เดี๋ยวไปดูฐาน โป่งแห้งก่อนแล้วกันนะ โป่งแห้ง ธุรกรรม ห้วยคอกหมูอะไรอย่างเงี้ยนะ เดี๋ยว รู้จะได้เข้าพักที่ไหนนะครับวันนี้ ตรงนี้นะครับโป่งแห้ง ฐานปฏิบัติการโป่งแห้งนะครับบ้านโป่งแห้งนะตชด.เดี๋ยวเราเลี้ยวขวาเข้าไปนะครับ กองร้อยทหารพรานนะฮะ ที่1108โป่งแห้งนะครับ เดี๋ยวเราไปขออนุญาตเข้าพื้นที่นะครับ ตรงหน่วยปฏิบัติการตรงโน้นนะครับ ของตชด.นะ บนเนินเขาตรงโน้น เดี๋ยวไปขออนุญาตตรงโน้นนะครับ ขึ้นโป่งแห้ง ชั้นหน่อยนึง เกียร์หนึ่ง นี่นะครับเป็นกองร้อยทหารพรานนะครับ1108 โอ้ย สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีมา ขออนุญาตขึ้นโป่งแห้งนะครับ
อ๋อเขายังไม่อนุญาตเลยครับ
เอาเหรอยังไม่อนุญาตเหรอครับ
ยังไม่อนุญาตขึ้นเลยครับ
เอาของมาฝากด้วยครับ
โอ้ พอดี <coughs> มอไซค์เขายังไม่อนุญาตขึ้นเขาครับ
เอ้าเหรอ
ครับ
อืม
น่าจะค่อยดูหลังวันที่3ครับ
อืม
เขายังไม่อนุญาตเลย
อืม
ว่าช่วงนี้ช่วงโควิดด้วย
อืม อ่ะมี
พี่มาจากไหนครับ
กรุงเทพครับ
กรุงเทพเลยเหรอ
ใช่ใช่
ขับมอเตอร์ไซค์มาเหรอครับ
ใช่ครับอันนี้เป็นผัก อันนี้นะ ผักเนี่ยผมเจอ คืออย่างนี้ไอ้ <laughs> ไอ้รถปิกอัพมันทุกผักอ่ะเขาก็ปิดไม่สนิทใช่ไหม เขาก็วิ่งวิ่งอยู่ตรงถนนใหญ่นั่นแหละ แล้ววิ่งเร็วเลยนะเสร็จปุ๊บมันมีถุงเนี้ย หล่นปุ๊บหล่นต่อหน้ารถผมเลยอ่ะหล่นลงมาแล้วก็ไหลลงไปข้างทางเลยลงทุ่ง
พี่มาจากกรุงเทพใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ผมก็เลย อุ้ยเจ้าของไปไหนนู่นไกลเลยอ่ะคงไม่มาเก็บแล้วล่ะผมก็เลย เดี๋ยวถ้าทิ้งไว้ก็คงจะเน่าเสียหรืออะไรอย่างเงี้ย เก็บมา <laughs> ส่งต่อให้เอาไปทำกินดีกว่าใครก็เลยเห็นว่า หน่วยตชด.น่าจะได้ใช้อยู่นะ
จะมาตรวจผมก็ยัง นี่ครับ
เอาผักไปก่อนแล้วกันผักนี่ก็นั่นแหละผมก็เลยเก็บมา มันหล่นจากปิกอัพเขาไม่เก็บหรอกเขาไกลเขาวิ่งผูถิวไปไกลเลยแล้วก็จะมีข้าวสารด้วย ถือข้าวสารมาฝากด้วย2 ถุง
จะดึงจะรับอันนั้น
<laughs>
ต้องรถยนต์อ่ะพี่ ครับ
เราไม่ได้สายรถยนต์เนี่ยสายมอเตอร์ไซค์ไงก็เลยไม่มีรถ แล้วทีนี้ก็สงสัยต้องวิ่งไปห้วยคอกหมู ขึ้นได้ไหมห้วยคอกหมู
ถ้าผมขึ้นได้ครับ
รถมอเตอร์ไซค์ก็ได้
ขึ้นได้ครับมอเตอร์ไซค์
แปลกดีเนาะ ผ่านเหมือนกัน <laughs> ผ่าน ถ้าพี่ผมเดี๋ยวผมขอส่งไว้ก่อนแล้วกัน นี่เป็นข้าวสารเนาะไว้
ขอบคุณครับพี่ครับ
แบ่งเอา
ขอบคุณครับ
ครับไม่เป็นไรครับ
ผมอยากให้ขึ้นหมดเลยพี่แต่ว่าที่
อืม
เขาไม่ให้มอเตอร์ไซค์ขึ้นเลยครับ
อืม
ครับ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรเดี๋ยวผม
นี่ปีใหม่เมื่อเช้าหมอกสวยด้วย
ไปขึ้น ไม่แน่ใจอาจจะไปภูละกำก็ได้ หรือ ห้วยคอกหมู ตรงนี้นะจุดชมวิวนะฐานปฏิบัติการนะตชด.
มีการของ ทุกวันที
ดูนักท่องเที่ยวกำลังขึ้นกันน่ะนะ
ไปถ่ายรูปครับ
อืม
แต่แห่งบ่อให้ข้างครับแต่จะมีผู้ซอยของหมู่บ้าน
อืม
แต่มีผู้ซอยขอไปขึ้นนั่น
อืม เดี๋ยวเราไปแวะไปภูละกำดูก่อนเนาะ
ครับ
โอเค ตรงนี้จะเป็นบ้านภูละกำนะครับ ตรงข้างลงด้านหลังโรงเรียน เมื่อก่อนตรงเนี้ย จะเป็นลานจอดสำหรับแคมปิ้งนะครับวันหยุด สุดสัปดาห์วันหยุดเทศกาลนะฮะจะมี นักท่องเที่ยวมาเที่ยวแล้วกางเต็นท์ car camp รถจิ๊บรถขับเคลื่อนสี่ล้ออะไรเงี้ยแล้วด้านบนก็จะมี ที่กางเต็นท์แล้วก็ จะมาแคมปิ้ง ในลำธารนี้ฮะ นี่จะเป็นลำธาร น้ำก็จะไหลลงไปเรื่อยๆนะครับของด้านภูรกรรมเนี่ยครับ โอ้ตรงนี้ก็ น้ำก็เซาะไปเยอะเหมือนกันนะเนี่ยตรงเนี้ย แต่ก่อนมันก็จะลงง่ายกว่านี้นะทีนี้มัน เป็นนี่เลยตลิ่งชันเลย แต่ก่อนมันสามารถเอารถมอเตอร์ไซค์ลงไปแถวๆนั้นได้เลยนะ ตรงนี้ก็ ร่มรื่นดีนะเงียบดี ไม่แน่ใจว่าเขาจะให้ กางเต็นท์แถวๆนี้หรือเปล่า เดี๋ยวต้องไปถาม ชาวบ้านก่อนนะ
ไปไหนคะ
อ๋อ มาขี่รถเที่ยว หาที่พัก <laughs> เอาผัดเผ็ดหมูป่านะ
I tell you what, like,
แล้วก็ไข่ดาว
I can't.
ไข่ดาวด้วย โอ้โห
Don't give a
ผัดเผ็ดหมูป่าครับ
anybody.
สวยๆเลย
You
น่ากินมาก เดี๋ยว
โชคดีครับ
อืม
Cheers ครับ Cheers ครับ Cheers ครับ